การแชร์ภาพหรือวิดีโอผู้ต้องสงสัยจากแอปพลิเคชัน LINE เข้าไปยังกลุ่มวิทยุดิจิตอล เนื่องจากเครื่อง Dispatcher ไม่ได้รับอนุญาตให้ต่ออินเทอร์เน็ต จึงต้องทำการเซฟรูปหรือวิดีโอผู้ต้องสงสัยจาก LINE จากแอปพลิเคชัน LINE เครื่องอื่น ใส่ใน thumb drive ทำได้โดยการเปิดแอปพลิเคชัน LINE กดเซฟไฟล์รูปผู้ต้องสงสัยหรือวิดีโอผู้ต้องสงสัยจาก LINE ใส่ไปใน thumb drive เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำตัว thumb drive ที่มีไฟล์วิดีโอหรือไฟล์รูปผู้ต้องสงสัยนั้น เข้ามาเสียบกับเครื่อง Dispatcher เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอา thumb drive มาเสียบที่เครื่อง Dispatcher เปิดโปรแกรม Dispatcher ขึ้นมา เสร็จแล้ว ให้ทำการคลิกไอคอน New Message ที่บริเวณมุมขวาล่างของโปรแกรม Dispatcher แล้วให้คลิกบวก เพื่อเลือกในส่วนของตัวผู้ใช้หรือกลุ่มที่เราต้องการจะแชร์รูปหรือวิดีโอของผู้ต้องสงสัยเข้าไป จะสังเกตไอคอนที่เป็นรูปคน นี่คือแชร์ นี่คือในส่วนของกลุ่ม ถ้าเป็นรูปที่เป็นคล้ายๆสมาร์ทโฟน นี่คือ 1 เครื่องหรือ 1 user เดี๋ยวจะทำการแชร์ไปในกลุ่ม 1 กลุ่ม เสร็จแล้วกดโอเค เมื่อเลือกกลุ่มที่เราต้องการจะแชร์แล้ว เรามากดเพิ่มไฟล์ผู้ต้องสงสัย ที่เราเอามาจากแอปพลิเคชัน LINE เครื่องอื่น กด Open เสร็จแล้ว กดที่ไอคอนลูกศรด้านล่าง กดส่ง เท่านี้ก็เป็นการ ส่งรูป หรือวิดีโอของผู้ต้องสงสัยเข้าไปในไลน์กลุ่ม เรียบร้อยแล้ว เราสามารถมาคลิกที่ Message Box ดับเบิลคลิก เพื่อกดดู นี่คือไฟล์ที่เราส่งไป ตัวไฟล์นี้เราสามารถเซฟ หรือ Open เพื่อดูได้ สังเกตว่าก็จะเป็นไฟล์เดียวกันที่เราส่งไป ในส่วนนี้เราสามารถเพิ่มข้อความ หรือรายละเอียดต่างๆ เพื่ออธิบายภาพหรือวิดีโอที่เราส่งไปได้ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว ก็กดส่งอีกครั้ง โดยขนาดไฟล์ ภาพหรือไฟล์วิดีโอที่เราจะส่งไป ในกลุ่มของวิทยุดิจิตอลจะต้องไม่เกิน 20 เมกะไบต์ ตัวไฟล์นี้เราสามารถเปิดหรือเซฟเก็บไว้ในเครื่อง Dispatcher ของเราได้ ถ้าเปิดก็กด Open ก็จะเปิดรูปนี้ขึ้นมา แต่ถ้าหากต้องการเซฟไว้เราก็กด Save As เราสามารถเก็บไว้เก็บโฟลเดอร์ไว้ตรงไหนก็ได้ ตามที่เราต้องการ เพียงเท่านี้ก็ เสร็จกระบวนการการส่งภาพหรือวิดีโอของผู้ต้องสงสัยจากกลุ่มไลน์ ไปยังกลุ่มวิทยุดิจิตอล